สวัสดีค่ะ มาทำอาหารกันค่ะ กับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูแกงเขียวหวานปลากรายค่ะ มีปลาตองกายค่ะ ขูดใหม่ๆสดๆค่ะ มาดูวัตถุดิบค่ะ มีอะไรบ้าง มีปลาตองกาย 350 กรัมค่ะ เกลือ 1 ช้อนชา พริกแกงเขียวหวาน 1 ซองค่ะ 100 กรัม น้ำตาลปี๊บค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ รสดีรสหมู 1 ช้อนชาค่ะ มะเขือเปราะค่ะ ประมาณ 12 ลูก มะเขือพวงค่ะ 1 ถ้วย ใบโหระพาค่ะ 1 ถ้วยค่ะ หัวกะทิ 150 กรัมค่ะ แล้วหางกะทิอีกประมาณ 600 ml นะคะ มีพริกแดงค่ะ ตกแต่ง 5-6 เม็ดค่ะ ก่อนที่เราจะแกง เดี๋ยวเรามาตำเนื้อปลากรายก่อนค่ะ เราจะตำเนื้อปลากรายกับเกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เรามาตำกันเลยค่ะ ใส่เนื้อปลาเราลงไปเลยค่ะ 350 กรัม ใส่ลงไปทีเดียวหรือจะแบ่งตำทีละครึ่งก็ได้นะคะ เราจะตำกับเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ เติมน้ำละลายไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แค่ละลายเกลือก็พอค่ะ แล้วก็คนๆเกลือให้ละลายก่อนค่ะเพื่อเนื้อปลาเราจะได้มีรสชาตินะคะ ใช้เวลาตำไม่นานหรอกค่ะ พอมันเหนียวเราก็เติมน้ำไปนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำไปเรื่อยๆ ตำไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อปลาเราจะเหนียวเข้ากันดีค่ะ ขอเวลาตำแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ ตำเสร็จแล้วค่ะ ละเอียดแล้วค่ะ ช่วงที่เราตำเนี่ยมันจะเหนียวมากเลยนะคะ เราก็เตรียมน้ำไว้ข้างๆโคกเรานะคะ ใส่ถ้วยไว้ก็ได้ค่ะ ถ้วยหนึ่งเนาะ ตอนเราตำไปตำไปมันเหนียวติดสากนะคะ เราก็ยกสากขึ้นไปจุ่มน้ำ แล้วก็มาตำต่อค่ะ ตำไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งมันจะเหนียวติดสาก แล้วก็ยกสากขึ้นมาจุ่มกับน้ำอีก แล้วก็ตำไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ ถ้าเราไม่จุ่มน้ำมันจะตำต่อไปไม่ได้เลยนะคะ มันจะเหนียวมากเลย นี่ค่ะ ละเอียดเรียบร้อย เรามาแกงกันเลยค่ะ แกงใส่กระทะเหมือนเดิมค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ หัวกะทิเราใส่ไป 150 ml เลยนะคะ เราจะไปเคี่ยวให้แตกมันกับ พริกแกงเขียวหวานของเราค่ะ พริกแกงเขียวหวานของเรา ใส่ลงไปเลย เราจะเคี่ยวไฟอ่อนนะคะ จนกว่าพริกแกงของเราจะหอมดี พริกแกงหอมแล้วก็กะทิแตกมันนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆช่วงนี้ หัวใจสำคัญก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าพริกแกงเราหอมกะทิเราแตกมัน แกงเราก็จะอร่อยค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ พริกแกงเราเริ่มหอมแล้ว กะทิน้อยไปเราก็เพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ เคี่ยวต่ออีกสักพักหนึ่ง นะคะ พอกะทิเราแตกมันแล้วนะคะ เราก็เติมหางกะทิลงไปนิดหน่อยค่ะ นะคะ แตกมันแล้วค่ะ มีน้ำมันลอยขึ้นมาข้างๆแบบนี้ค่ะ แล้วใส่หางกะทิลงไปค่ะนิดหน่อย ใส่หางกะทิประมาณนี้ก่อนค่ะ ประมาณ ใส่หางกะทิลงไปประมาณ 300 ml ก่อนค่ะ แล้วเราจะปรุงรสเลย น้ำปลาลงไปเลยค่ะ รสดีรสหมูค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำแกงเราเดือด เราจะใส่ปลากรายลงไปเลยนะคะเราจะ บีบลงไปแบบนี้เลยค่ะ เอามือจุ่มน้ำแล้วก็หยิบบีบแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้ามือเราติดแล้วก็ไปจุ่มน้ำอีกค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะช่วงนี้ เราจะ ทำจนหมดเนี่ยค่ะ จาก 350 กรัมพอไปตำแล้วฟูขึ้นเยอะเลยนะคะ ชิ้นประมาณนี้พอดีค่ะพอดีคำ ต้องใหญ่หรือเล็กมากไปนะคะ โห เยอะเลย แค่350กรัมเยอะมากเลยเนาะ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา จะเคี่ยวปลาตองกับหัวกะทิ กับน้ำแกงข้นๆนี้ก่อนค่ะ แล้วเขา สักพักหนึ่งค่อยเติมหางกะทิอีกรอบแล้วค่อยแกงใส่มะเขือ พอปลากรายเราสุกแล้วเราก็เติม เราชิมรสดูก่อนค่ะ ชิมรสดูแล้วเมื่อกี้พอดีนะคะ ปลากรายเราก็สุกแล้วค่ะเราจะเติมหางกะทิลงไปเลยค่ะ เราจะใส่มะเขือเลยค่ะเติมหางกะทิไปประมาณ 300 ml ค่ะ เติม2รอบแล้วนะคะหางกะทิ ก็จะเป็น2ครั้งก็จะเป็น 600 ml เฉพาะหางกะทินะคะ น้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่มะเขือเลยค่ะ ใส่มะเขือเราลงไปเลย มะเขือเปราะ มะเขือพวงเราลงไปเลยค่ะ เมื่อกี้ชิมรสดูแล้วรสชาติจะออกหวานเค็มมันแล้วก็เผ็ดนิดๆนะคะเพื่อนๆ ออกหวานนำค่ะแต่ไม่ต้องหวานมากนะคะแต่รสชาติจะหวานนำแล้วค่อยมาเค็ม มันแล้วก็เผ็ดนิดๆค่ะ เราจะทานกับข้าวสวยหรือว่าขนมจีนก็ได้นะคะ ชิมรสดูอีกรอบนึงค่ะ รสชาติพอดีเลยค่ะ หวานเค็มมันเผ็ดจิ๊ดเดียว ถ้าต้องการความเผ็ดก็สามารถที่จะตำพริกเพิ่มลงไปได้นะคะ แต่เผ็ดขนาดนี้พอดีมากเลยค่ะ โอเคค่ะมะเขือเราก็สุกแล้วค่ะเราจะใส่ใบโหระพาแล้วก็พริกตกแต่งเลยค่ะ โหระพาลงไปเลย พริกตกแต่งค่ะลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นะคะ สุกแล้วค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆหน้าตาดูดีมากอร่อยมากเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะมาจัดจานกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ